จะตกปลาช่อนด้วยกบยางส่ายดาก แต่ดันซื้อเหยื่อมาผิด จะได้หรือไม่เดี๋ยวพาไปดู
สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมตกไปเรื่อย fishing นะครับก็วันนี้จะมาหาตกปลาในช่วงเย็นๆนะครับ อยู่บ้านเหงาไม่รู้จะทำอะไร วันนี้ก็จะเดินมาเลาะตีแบบหมายแบบทั่วไปเลยนี่ไง พวกบ่อลงบ่อล้างอะไรเงี้ยจะเดินไปเรื่อยๆ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลย ตอนแรกก็จะสั่งสายดักนะ แต่สั่งมาผิดสั่งแพ็คสามตัวคิดว่ามันจะมีสายดักอยู่ ก็อย่างที่เห็นแล้วผิดพลาดไปนิดหน่อยมินิดหน่อยละเยอะเลย ไปดู เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่า วะ กระสงเปล่าวะ มึงกระสงแล้วทุกคน
หมายนี้คือหวังว่าจะมีปลาช่อนสักตัวแต่น้ำเหมือนไม่เป็นใจเลย มีแต่กระสง
นั่นไง กระสงปะ กระสงทุกคน ว่าแล้วกระสง โอ้โหไซส์โคตรผอม
กระสงตัวนี้คือแบบเสพจัดเลยโคตรผอมอะ
ไปไป
ตัวนี้ผมหวังว่าจะเป็นปลาช่อนแต่ก็ไม่เป็นใจสักทีเลย
กระสงไม่เอานะเว้ย กระสงไม่เอานะเว้ย กระสงอีกแล้วอะไรวะ เว้ย
ในที่สุดปลาช่อนก็โผล่มากัดสักที แต่ดูไซส์ดิ ขี้หมาขี้แมวจัด
นี่ หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม สองแต้มนี้กูก็เอา แต้มแรกมาแล้วเป็นปลาช่อน กระสงไม่นับฮ่าฮ่า ลึกไปอีกกูปล่อย แม่งไอ้เท่าขี้หมาเลย อ๋ออุ้ย โอ้ยหลุดไอ้เหี้ย ตัวใหญ่
ตัวนี้คือปลาใหญ่เลยนะทุกคน เห็นกระโดดแล้วตัวยังใหญ่ แต่เสียดายมันหลุดอะ
โอ้โถ โอ้ยหายากเลย ขึ้นมาแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตัวนี้คือโหดจัดมีการมาซ้ำด้วยนะ
มาแล้วไซส์ใหญ่ <laughs> แต้มแรกได้แล้วเว้ยกลับบ้าน ยังยังไปกันต่อ